สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับการอัปเดตข่าวสาร rov นะคะ ก็ rov เขาจะ collab กับหมูเด้งนะคะทุกคนก็ไม่ได้มีแค่หมูเด้งตัวเดียวนะ จะมีน้องเอวา แล้วก็จะมีคาปิบาร่าด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเปิดคลิปมาด้วย ไวโอแบบนี้นะคะ ก็จะมี skin ใหม่ ไวโอมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนและที่สำคัญนะคะก็แจกฟรียกเซิร์ฟนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มาทุกคนพร้อมแล้วก็มารับฟังข่าวสารพร้อมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนสำหรับ rov collab หมูเด้งนะคะ ก็แจกใหญ่เดือนกุมภานี้นะคะ กิจกรรมก็จะทยอยเข้า rov นะคะ วันที่ สิบสี่ นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยววันที่ สิบสี่ นี้นะคะ จะมีเป็นคาปิบาร่ายกแก๊งเข้ามานะคะ ซึ่งคาปิบาร่าเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ไปเลยนะคะ น่าจะมีเป็นอีโมจิรูปโปรไฟล์แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งน้องคาปิบาร่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูบอกเลยว่าน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ วันที่เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักเดาเดาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด มีนานะคะ จะแจกเป็น skin Violet นะคะ ทุกคนจะมีเป็นเอฟเฟกต์หมูเด้งน้องเอวา แล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์แจกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ Violet ให้ดูนะคะ ซึ่ง Violet เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็น skin ระดับไหน น่าจะให้เดาอาจจะ limited เคียวนะ ก็ Violet นะคะ เขาจะรับบทเป็น zookeeper ก็คือผู้ดูแลสวนสัตว์ feel แบบเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะสำหรับหมูเด้งเนี่ยจะมีเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ แล้วก็รูปโปรไฟล์อีโมจิน้องหมูเด้งนะคะ บอกอย่ามาจับเออ และตรงนี้นะคะก็จะเป็น ส่วนของน้องเอวานะคะ จะมีเป็นรูปโปรไฟล์อีโมจิหน้าอีสนะคะจะมีเป็นเอฟเฟกต์วิ่งแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทุกคนอ่ะรูปโปรไฟล์หมูเด้งนะคะ ก็ วิธีรับนะคะก็จะเป็นล็อกอินแล้วก็เข้าเล่น ห้าห้า วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อีโมจิอย่ามาจับหมูเด้งนะคะ จะแจกเป็นโค้ดไอเทมนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาผ่านไลฟ์ของสตรีมเมอร์และครีเอเตอร์นะคะ เดี๋ยวไว้เราจะมาแจกโค้ดให้อีกทีนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภานี้นะ แล้วก็จะมีเป็น อีโมจิรูปโปรไฟล์เอฟเฟกต์วิ่งน้องเอวานะคะ สามารถรับได้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภานี้นะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะ มีนาเออ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราเอามาให้ดูในคลิปนะคะ จะเป็นรับฟรีทั้งหมดยกเซิร์ฟเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยว เราจะมาสอนรับอีกทีนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะสำหรับกิจกรรม rov ช่วงนี้นะ บอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากๆ เยอะเยอะจริงๆ และ rov นะคะจะมีเป็นกิจกรรมพาเพื่อนไปสู้ดูหมูเด้งยกห้องเรียนนะคะ ก็ เขาก็จะแจกเป็น แบบว่าคูปองคูปองอะไรอย่างนี้อ่ะอัดคลิปเล่น rov กับเพื่อนนะคะ แต่เป็นต้องเล่น Violet นะ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยช่วยพากย์เสียงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะ ประกาศรางวัลนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่ารางวัลที่เขาแจกเนี่ยจะเป็นอะไร เพราะว่า rov เหมือนเขาไม่ได้ลงไว้นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะแจกอะไร เดี๋ยวเขาก็คงแจ้งอีกทีแหละทุกคน แต่วันนี้นะคะไหนๆก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ spoil กิจกรรม rov หน่อยละกันนะคะ วาเลนไทน์นี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภานี้ กิจกรรมเข้าเยอะนะ จะมีเป็นกิจกรรมเปิดให้เล่น skin คู่รักฟรี match skin rov อะไรประมาณนี้นะคะ เป็น skin ระดับ Miracle นะนี่ก็ spoil ไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ไม่มีรูปเอามาให้ดูเนาะ เพราะว่าตามแหล่งข่าวที่เขาลงกันนะคะ นี่ก็ พูดไปก่อน พูดไปก่อนแบบว่าเอ้ยลงนะ เออ นี่เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ ก็ สิบสี่ กุมภานี้นะคะ จะมีกิจกรรม ตั้งตี้เติมปองนะคะ skin ใหม่ซิปนะคะ คือลืมไปแล้วเนี่ยว่า skin ซิปคือ skin ไหนนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบสี่ กุมภานี้จะมาอัปเดตกิจกรรมให้อีกทีนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง วาเลนไทน์แล้วเนี่ย แล้วก็ปัดขวาหา skin สูงสุด น่าจะ feel เหมือนแบบปัด Tinder ปะ แล้วก็จะมี login นะคะ รับดอกไม้แทนใจใช้ฟรี skin คู่รัก แล้วก็จะเปิดให้เล่นโหมดบันเทิงนะคะ โหมด Duo Racing Upgrade เออ ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครกดติดตามก็ขอให้มีแฟนนะคะทุกคน ขอให้ มีแฟนนะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย